ค่ะก็ขอขอบคุณคุณครูเบญจวรรณอารีสุขนะคะ ที่ได้มานะคะพูดคุยนะคะแลกเปลี่ยนนะคะว่ารูปแบบการจัดการเรียนสอน Active Learning โดยใช้โครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชนนะคะ CIP นะคะซึ่งมีทั้งหมด 6 ขั้นตอนด้วยกัน นอกจากนั้นนะคะได้บูรณาการกับ 5 Five Step นะคะเห็นไหมคะ คุณครูนะคะ ถ้าเรามีหัวใจนะคะ Active Learning ออกแบบให้เด็กได้เรียนรู้ลงมือปฏิบัติ ให้เด็กได้เรียนปฏิสัมพันธ์เรียนรู้ร่วมกันนะคะรวมทั้งกับครูด้วยนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะมันจะทำให้เกิดนะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดกับสถานศึกษานะคะสถานศึกษาก็ได้รับรางวัลนะคะเป็นโรงเรียนต้นเป็นสถานศึกษาต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่เน้นศตวรรษที่ 21 นะคะ 3R 8C นะคะนอกจากนั้นนะคะมันยังเกิดกับคุณครูนะคะคุณครูในวังร่องได้เป็นครูต้นแบบนะคะเกี่ยวเรื่องการจัดรู้ Active Learning นะคะคุณครูต้นแบบเกี่ยวเรื่อง STEM นะคะตรงนี้สุดท้ายนะคะผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนนะคะเด็กนะคะได้เป็นนวัตกรน้อยๆนะคะมีการนำผลงานนะคะไป ขายสร้างรายได้บนโลกออนไลน์โอเบกมอเห็นไหมคะตรงนี้ ถ้าคุณครูนะคะออกแบบให้กับลูกๆเรานะคะ AL ไม่ยากอย่างที่คิดอย่างที่คุณครูอาริวันได้เกริ่นนำแล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะคุณครูนะคะจะได้พบกับกลุ่มสาระการรู้ภาษาไทยนะคะเกี่ยวกับการเรียนรู้แบบ กิจกรรมเป็นฐาน Active นะคะ Active นะคะ Activity Based Learning นะคะเพื่อพัฒนาทักษะการเขียนนะคะโดยคุณครูปัทมาภรณ์ พรดวงคำคุณครูโรงเรียนบ้านเข็กน้อยนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะน้องอ้อค่ะ
ค่ะขอสวัสดีนะคะ ผู้ที่เข้าร่วมรับชมทุกท่านนะคะอาจารย์เมื่อกี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสาระ เดี๋ยวเราก็ลองมาดูนะคะว่าในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะในของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ เราสามารถที่จะจัดการเรียนรู้นะคะตามแนวทาง Active Learning ของเราได้อย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งณวันนี้ก็บอกว่าเราเนี่ยก็จะจัดตามบริบทนะคะ เหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่าไม่มีการศึกษาก็คืออาจจะเหมาะกับโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งนะคะ ในสิ่งที่คณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ ที่เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาผู้เรียนของเราค่ะ ก่อนอื่นนะคะจากในการกิจกรรมเราเนี่ยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐานนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราเริ่มจากการจัดการเรียนรู้นะคะ โดยเราเริ่มจากการใช้กระบวนการ PLC ค่ะ ก็คือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราถือว่า ก่อนที่เราจะเริ่มเปิดปีการศึกษาหรือเราเริ่มเปิดเนี่ยเราก็จะ PLC กันก่อนเลยนะคะ เพราะเราถือว่าในการจัดการเรียนรู้เนี่ยโดยเฉพาะตามแนวทาง Active Learning ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าเราต้องทำในรายวิชาของเราทำคนเดียวเลยเหรอนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยก็จึงบอกว่าไม่ค่ะ ตรงนี้เราจะยกตัวอย่างว่าให้เป็นการทำงานเป็นทีมนะคะ จากคำคมนะคะของแพทไลลี่บอกว่าทีมเวิร์กที่ดีคือตัวกำหนดความสำเร็จในอาชีพของพวกเรานะคะ ก็จึงคิดว่าเราจะต้องลดความโดดเดี่ยวนะคะ แล้วเราเนี่ย ก็จากแนวคิดนะคะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการว่าจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน คุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ เราจึงจับมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ แล้วเราก็ประชุมปรึกษาหารือเชื่อมโยงนะคะ การเรียนรู้ของครูผู้สอนในวิชาภาษาไทยนะคะ ในแต่ละชั้นว่าเด็กได้เรียนรู้อะไรบ้าง ในชั้นต่อไปเด็กก็ควรที่จะได้เรียนรู้อะไรต่อยอด ซึ่งเราได้คุยกันแล้วนะคะ ปีนี้ว่ามาตกผลึกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่เราจะร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ก็คือมันจะอยู่ที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ซึ่งเราก็ดูมาจากวิเคราะห์ผลการสอบโอเน็ตด้วย มาจากผลการเรียนรู้ของผู้เรียนในป.5 ด้วยนะคะ เราก็จึงได้ปัญหาก็คือว่าเด็กมีปัญหาเกี่ยวกับสาระการเรียนรู้การเขียนนะคะ ค่ะ เราก็จึงเมื่อประชุมกันแล้วสิ่งที่เราจะปฏิบัติล่ะ เราจะทำยังไง เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะจับมือแล้วเราไปด้วยกัน เราจะไม่อยู่โดดเดี่ยว เราจะ active เป็นทีมนะคะ ก็จึงเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นค่ะ ก็คือค่ายพัฒนาทักษะการอ่านนะคะ เพราะเราได้ตกผลึกความคิดร่วมกันว่าก่อนที่เด็กจะเริ่มเรียน เด็กจะเรียนรู้ สิ่งแรกที่เราอยากจะให้เด็กเกิดขึ้นก็คือ เราจะได้ใจของเด็กก่อน ให้เด็กรักในการเรียนวิชาภาษาไทย เด็กเปิดใจในการเรียนรู้ เด็กมีความสุขในการเรียนวิชาภาษาไทยของเรานะคะ เพราะในค่ายนี้เราไม่ได้เน้นว่าเด็กจะต้องได้ความรู้ เด็กจะต้องเอาองค์ความรู้ ไม่ใช่ค่ะ ในการจัดการเรียนรู้ตาม Active Learning เราอยากให้เด็กได้ประสบการณ์นะคะ ได้ประสบการณ์ ให้เขาเปิดใจ ให้เขามีความสุขในการเรียน เมื่อเด็กมีความสุข เมื่อเด็กเปิดใจแล้วนะคะ การเรียนรู้ผลสัมฤทธิ์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็จะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตรงนี้ เราก็จะต้องยกคุณงามความดีนะคะ ให้กับคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนบ้านเข็กน้อยทุกท่านที่เราได้ช่วยกันเป็นทีมเวิร์คของเรานะคะ ซึ่งตามแนวทาง Active ที่เรานำมาจัดค่าย เราก็เลือกใช้แนวทางการจัดการเรียนรู้คือ การจัดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning ตรงนี้ไม่ได้แค่ว่าเรามีกิจกรรมมันคือ Activity Based ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการสอนในรูปแบบนี้ก่อนเนาะในค่ายของเรานะคะ วัตถุประสงค์หลักๆของเราก็จะมีอยู่ 2 ข้อ คือพัฒนาสมรรถนะการเขียน และให้นักเรียนเนี่ยเกิดเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาภาษาไทย ตอนนี้อย่างที่บอกว่าสิ่งแรกคือเราจะใช้ใจนำก่อนเลยนะคะ ให้เด็กมีความสุขในการเรียนของเรา แล้วเราก็จะไปต่อยอดในรายวิชานะคะ เรามาดูหลักนะคะ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐานก่อนว่าหลักการของแนวทางในการจัดกิจกรรมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ข้อแรกค่ะ เราจะให้ความสนใจในตัวผู้เรียนเป็นอันดับแรก นี่เราก็วิเคราะห์ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือเด็กป.6 เด็กเขาชอบอะไร เขาชอบกิจกรรม ชอบการเคลื่อนไหวไม่ชอบการอยู่นิ่งสังเกตนะคะ ดูภาพเด็กทุกคนยิ้มมีความสุขเห็นไหมคะ อุปกรณ์ของเราไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเทคโนโลยีหรืออะไรที่จะต้องทันสมัยมากมาย อันเนี้ยคุณครูปัทมาภรณ์นะคะ ในฐานเนี้ยใช้แค่พู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะใช้ทำอะไร แค่เด็กได้ถือพู่ในมือได้ยกเขาก็มีความสุขอย่างไรบ้างนะคะค่ะหลักการที่2ก็คือเรียนรู้ผ่านกิจกรรมปฏิบัติที่น่าสนใจ ตรงนี้นะคะ เราก็จะมี 10 กิจกรรม ในแต่ละกิจกรรมก็จะใช้หลักที่แตกต่างกัน แต่คุณครูบางท่านอาจจะสงสัยว่าครูที่โรงเรียนมีน้อย หรือว่าเราจัดอยู่คนเดียวจะทำยังไงล่ะครูไม่เยอะ เราก็จะสามารถจัดได้ในห้องเรียนของเราค่ะคุณครู คุณครูก็จัดเป็นฐานเล็กๆ ให้เด็กได้หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะคะ ไม่จำเป็นว่าทุกฐานต้องมีครู เพราะเราไม่ได้เน้นว่าจะต้องมีการสอนนะคะ 3 ค่ะ ผู้สอนเป็นเพียงผู้อำนวยความสะดวกเห็นไหมคะ ดังนั้นเราอาจจะเหนื่อยหน่อยในการจัดเตรียมคุณครูบอกว่าก็มีคนเดียวจะทำยังไง เราแค่เตรียมความพร้อมค่ะ เราเป็นผู้อำนวยความสะดวกนะคะ จัดเตรียมอุปกรณ์ 4 ค่ะ ในการทำกิจกรรมแต่ละกิจกรรม ต้องเน้นให้เด็กได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในการเรียน อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ตรงนี้ในกิจกรรมต่างๆ เดี๋ยวเราก็จะมีตัวอย่างรูปแบบกิจกรรมให้ได้ดูด้วยว่าเด็กเนี่ยตาก็ได้ดู หูก็ได้ฟังนะคะ ปากเขาก็ได้พูด ได้มือได้สัมผัส ได้ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ เมื่อเด็กได้ใช้ประสาทสัมผัสเยอะๆเนี่ย การเรียนรู้ก็จะเกิดขึ้นตามมานะคะ และข้อนี้ก็สำคัญค่ะ ในข้อ 5 ก็คือไม่มีการสอบค่ะแต่ประเมินผลจากพฤติกรรมหรือว่าความเข้าใจ โดยเฉพาะตอนนี้เรามีตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดปลายทางนะคะ ซึ่งในบางเรื่องที่เราจัดกิจกรรมเนี่ยเป็นตัวชี้วัดระหว่างทาง เราก็ใช้ตรงนี้เลยค่ะ ประเมินผลนะคะ จากพฤติกรรมจากความเข้าใจของเด็กตรงนี้เด็กจะเรียนรู้แบบมีความสุขว่าไม่ต้องเป็นกังวลว่าวิฉันจะสอบชิ้นงานนี้คุณครูจะเก็บคะแนนเขาก็จะทำด้วยใจทำด้วยความเข้าใจทำอย่างมีความสุขนะคะ ต่อไปค่ะ 6 ค่ะเพื่อนร่วมชั้นช่วยส่งเสริมกันเรียนอันนี้ก็เช่นเดียวกันจับมือไว้ไม่ใช่แค่คุณครูนะคะเด็กก็เหมือนกันค่ะจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะคะช่วยกันส่งเสริมในการเรียนแล้วก็ข้อ 7 อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณครูที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกก็คือจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการพัฒนาความคิดและส่งเสริมความมั่นใจนะคะตรงนี้สิ่งที่เราได้แล้วก็สะท้อนคิดจากเด็กคือแค่เขาได้ออกจากห้องเรียนค่ะเขาก็มีความสุขแล้วถึงแม้จะอยู่แค่บริเวณโรงเรียนนะคะแต่ได้ออกจากห้องเรียนปกติมาเรียนรู้ในจุดนอกห้องเรียนใต้ต้นไม้ในหอประชุมในแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนเด็กสะท้อนออกมาเลยว่าชอบไหมชอบค่ะอยากมีกิจกรรมแบบนี้อยากค่ะประโยคที่นักเรียนตอบกันมากที่สุดเพราะอะไรคือสนุกเพราะได้ออกจากห้องเรียนดังนั้นเนี่ยตรงนี้สิ่งที่ได้รู้คือการ active เนี่ยคือถ้าเด็กได้ออกนอกห้องเรียนเด็กก็จะมีความสุขแล้วก็จะเกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้นนะคะคุณครูลองนำเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆนี้ไปใช้หรือคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆนะคะบอกว่าถ้าฉันเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมจะเอาไปใช้อย่างไรวันนี้นะคะเราก็มีประเภทของการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐานนะคะคุณครูว่าสามารถนำไปช้อปปิ้งสามารถนำไปเลือกใช้ประยุกต์ให้เหมาะกับวิชาของคุณครูได้เลยนะคะ กิจกรรมอย่างแรกค่ะคุณครูอาจจะเลือกเป็นกิจกรรมเชิงสำรวจเสาะหาหรือค้นคว้าอันนี้ก็จะเหมาะกับ Activity Based Learning นะคะหรือแบบที่ 2 กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ตรงนี้ก็ในแนวเกี่ยวกับการรวบรวมการสั่งสมประสบการณ์โดยผ่านการปฏิบัติหรือการทำงานที่ริเริ่มสร้างสรรค์คุณครูก็ลองเอานำไปคิดแล้วก็ต่อยอดให้เหมาะกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ของคุณครูได้นะคะและกิจกรรมที่ 3 ค่ะกิจกรรมเชิงการแสดงออกได้แก่กิจกรรมที่เกี่ยวกับการนำเสนอหรือว่าการเสนอผลงานต่างๆตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะนำไป ใช้การเรียนรู้แบบกิจกรรมเป็นฐานได้ตรงนี้กิจกรรมเป็นฐานก็ไม่ใช่ว่าเราสอนสอนสอนปกติซึ่งในแต่ละฐานที่เราใช้ในค่ายของเราหรือคุณครูจะนำการเรียนรู้แบบ Activity Based Learning นำไปใช้ตรงนี้นะคะเราก็มีขั้นตอนกิจกรรมในการสอนซึ่งในวันนี้เนี่ยคุณครูปัทมาภรณ์เองก็มีตัวอย่างนะคะเกี่ยวกับการทำแผนการจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่อง คำที่มีความหมายโดยตรงความหมายโดยนัยเดี๋ยวท้ายนะคะเราก็จะมีการ QR code ให้คุณครูได้เห็นแนวทางแล้วก็แผนการสอนตั้งแต่ต้นจนจบถึงการประเมินผลเครื่องมือการประเมินผลว่าเป็นยังไงเนาะแต่ตรงนี้เราก็พูดให้คุณครูเนี่ยเกิดความเข้าใจที่ตรงกันก่อนว่าเราจะมีขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้ของเรา6ขั้นตอนด้วยกันนะคะขั้นตอนแรกค่ะก็จะเป็นขั้นนำนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้นที่เราให้โอกาสนะคะในการเรียนรู้ชี้แนะในการเรียนรู้ว่าในวันนี้เราจะเรียนรู้อะไรบ้างแล้วกฎกติกามารยาทในการร่วมกิจกรรมเป็นอะไรบ้างนักเรียนจะต้อง ปฏิบัติอย่างไรบ้างอันนี้ให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันก่อนนะคะต่อไปขั้นตอนที่2นะคะเดี๋ยวเราให้พูดถึงขั้นตอนก่อนเดี๋ยวค่อยเห็นรายละเอียดนะคะขั้นตอนที่2ก็คือขั้นประสบการณ์นะคะตรงนี้เนี่ยเราสิ่งที่สำคัญคือคุณครูจะให้สถานการณ์ค่ะโดยให้ผู้เรียนมีโอกาสได้สังเกตสำรวจหรือว่าอาจจะเป็นการคิดความรู้เดิมของผู้เรียนออกมาให้เขาสกัดความรู้เดิมออกมาว่าเป็นอย่างไรนะคะเพื่อที่จะพัฒนาความรู้ความเข้าใจแล้วครูก็จะได้รู้ความรู้พื้นฐานของผู้เรียนด้วยนะคะในขั้นตอนที่3ค่ะก็คือขั้นกิจกรรมตรงนี้สนุกค่ะเราต้องเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมโดยที่เราสามารถที่จะทำให้เกิดการแข่งขันกันในกลุ่มหรือมีการปฏิบัติกิจกรรมที่แตกต่างกันตรงนี้ก็จะสนุกมากเลยนะคะต่อไปขั้นตอนที่4นะคะก็จะเป็นขั้นสร้างความรู้ตรงนี้ก็คือทุกคนในกลุ่มเนี่ยเราก็จะเน้นกระบวนการกลุ่มนะคะที่เราจะสร้างความรู้ด้วยตัวเองก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ตรงนี้เชื่อมโยงไปในขั้นตอนที่3ค่ะถ้าคุณครูสามารถทำกิจกรรมให้เด็กเนี่ยได้สกัดองค์ความรู้ออกมาได้อันนี้จะดีมากสังเกตมาตอนนี้ตั้งแต่ขั้นที่1ถึง4ยังไม่มีครูสอนเลยนะคะตรงนี้เราจะเป็นให้เด็กได้ทำกิจกรรมแล้วเด็กก็จะค่อยๆเกิดองค์ความรู้ด้วยตัวเองอันนี้ก็จะเป็นหัวใจที่สำคัญของ Activity Based Learning นะคะไม่ได้แบบวิครูสอนอย่างเงี้ยกิจกรรมขั้นนำขั้นสอนสรุปไม่ใช่นะคะคุณครูต่อไปนะคะขั้นสร้างความรู้เด็กจะต้อง ได้ด้วยตัวเองก่อนและขั้นตอนที่5ขั้นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตรงนี้ก็จะเป็นการพูดคุยกันในกลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มย่อยกลุ่มใหญ่แลกเปลี่ยนการเรียนรู้กันซึ่งในขั้นตอนนี้คุณครูก็เริ่มจะค่อยๆเข้ามามีบทบาทในการค่อยๆรวมสกัดการเรียนรู้จากเด็กแต่ละกลุ่มจากเด็กแต่ละคนให้เด็กเกิดเป็นองค์ความรู้ที่ ถูกต้องตรงเนี้ยเพิ่งเห็นไหมเด็กเพิ่งจะเกิดการเรียนรู้ที่ชัดเจนในขั้นตอนที่ 5 จะจบแล้ว คือคล้ายๆจะเหมือนจะ backward ก็ได้นะคะ ที่ให้เด็กทำประสบการณ์เยอะๆเยอะๆแล้วสุดท้ายเขาเกิดองค์ความรู้เองโดยที่ไม่รู้ตัวอ้าวฉันเรียนแล้วเหรอ ฉันเกิดการเรียนรู้แล้วเหรอ เด็กก็จะสนุกนะคะ และสุดท้ายเป็นขั้นประเมินผลอย่างที่บอกในขั้นตอนแรกว่า ในประเมินผลตรงนี้เราอาจไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเก็บคะแนน แต่เราอาจจะเป็นประเมินผลด้วยตัวเองค่ะ นี้นะคะจากที่ทำในค่ายของเราก็คือให้เด็กประเมินผลตัวเองโดยการพูดสะท้อนคิดออกมานะคะ ในการถ่ายทอดความรู้สิ่งที่ได้ ความรู้สึก ตรงนี้ครูเก็บเป็นข้อมูลได้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปจัดการเรียนรู้ในเรื่องต่อไปหรือว่าในขั้นตอนต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งในแต่ละฐานการเรียนรู้นะคะ เราก็จะมีขั้นตอนทั้ง 6 ขั้นตอนนี้เช่นเดียวกัน เด็กก็จะทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆเหมือนกันไปทุกๆฐานค่ะ แต่ถ้าเป็นในห้องเรียนของคุณครู คุณครูก็เอาวันนี้เราทำเป็นกิจกรรมนี้ก็ 6 ขั้นตอนนี้ พอเราไปในชั่วโมงต่อไปอาจจะเปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเนื้อหา เด็กก็จะซ้ำก็จะรู้แล้วแหละว่าหน้าที่หรือกระบวนการเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะอันนี้จะเป็นฐานของครูปัทมาภรณ์ก็ตีความหมายโดยในตีความให้แม่นนะคะ ตรงนี้ก็ดูจาก เดี๋ยวดูจากรูปภาพนะคะ รูปภาพในการจัดกิจกรรมเห็นไหมคะ ในภาพด้านล่างที่จะมีแผ่นป้ายนะคะ ตรงนี้คุณครูจัดอยู่ในขั้นตอนคือขั้นประสบการณ์นะคะ คือให้นักเรียนเนี่ยแบ่งเป็นกลุ่มค่ะ แล้วคุณครูเนี่ยก็จะแจกบัตรคำที่เป็นความหมายเป็นคำแล้วก็คำศัพท์ที่บ่งบอกถึงความหมายโดยใน แล้วให้เวลานักเรียนกลุ่มละ 5 นาทีค่ะ ให้เขามาจับว่าคำศัพท์คำนี้มันน่าจะแปลว่าอะไรนะคะ เช่นคำว่าหงส์กับความหมายคำว่าดาวคำว่าหิน ตรงนี้เด็กในกลุ่มเขาจะร่วมกันคิดแล้วก็จับ ซึ่งตรงนี้คุณครูบอกเลยว่าจะผิดจะถูกไม่เป็นไร ตรงนี้เราจะรู้ละวิเคราะห์แต่ละกลุ่มได้เลยค่ะว่าเขามีความรู้พื้นฐานเดิมยังไง แต่ละกลุ่มก็จะรีบค่ะ แข่งขันกัน เพราะว่าเหมือนมีคะแนนแต่ละกลุ่มคุณครูก็จะมีด้านบนจะมีกระดานไว้บอร์ดเล็กๆ ให้เด็กเป็นสะสมคะแนน เพราะเด็กในวัยนี้ชอบการแข่งขันแค่ตรงนี้ค่ะ เรามีกระดาษมีกระดานอุ๊ยเด็กได้เขียนตื่นเต้นเพราะทุกทีเนี่ยกระดานต้องอยู่กับคุณครู ครูจะได้เขียน แต่วันนี้ฉันมีกระดาน ฉันมีโอกาสได้เขียน เราถือเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ลองมาทำนะคะ เด็กมีความสุขมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่สกัดได้อย่างหนึ่งก็คือว่าเราอย่าเอาตัวเองนำทางเด็กว่า เด็กไม่ชอบหรอกเด็กไม่ แต่เราจะต้องเอาเด็กเป็นผู้เรียนเป็นสำคัญว่าเขาชอบอะไรนะคะ หรือตัวอย่างนะคะในขั้นต่อไปนะคะก็คือขั้นกิจกรรม ตรงนี้นะคะก็คือจะใช้วงล้อค่ะวงล้อตรงนี้นะคะก็จะใช้ซึ่งในวงล้อเนี่ยวงล้อสุ่มคุณครูก็จะมีประโยคนะคะมีประโยคแล้วเราก็หมุนแล้วเราก็ตกลงร่วมกันว่าเมื่อจบแล้วเนี่ยให้ผู้เรียนช่วยกันอ่านประโยคแล้ววิเคราะห์ว่าข้อความที่ในประโยคเป็นความหมายโดยตรงหรือความหมายโดยนัยตรงนี้ที่บอกว่าใช้ผู้เด็กได้ใช้ประสาทสัมผัสอีกแล้วเมื่อกี้ได้ใช้ กระดาษนี่แหละค่ะธรรมดาเนาะต่อไปในขั้นประสบการณ์เด็กได้ใช้ผู้ค่ะบอกว่าถ้าข้อความนั้นเป็นความหมายโดยตรงให้ยกผู้สีเขียวแทนที่เราจะให้เด็กตอบด้วยคำพูดหรือว่ายกมือเราก็หาสื่อใกล้ตัวมาค่ะถ้าข้อความนั้นเป็นความหมายโดยนัยให้เรายกผู้สีชมพูซึ่งในกติกาบอกแล้วค่ะว่าในแต่ละกลุ่มคนในกลุ่มเนี่ยไม่จำเป็นต้องตอบเหมือนกันนะคะแต่ถ้าในแต่ละข้อกลุ่มไหนมีคนตอบถูกกี่คนก็จะได้คะแนนเพิ่มเข้าไปเห็นไหมคะในแต่ละข้อเขาก็จะเขียนคะแนนยกคะแนนอุ๊ยตอนนี้ฉันได้เท่าไหร่แล้ว ข้อต่อไปจะต้องได้อีกเท่าไหร่เด็กจะกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาค่ะคุณครูไม่ต้องกลัวว่าเด็กจะง่วงเด็กจะคุยกันเด็กจะเล่นนะคะตรงนี้เราทำจริงแล้วเราก็พิสูจน์มาแล้วค่ะว่าถ้าเราใช้กิจกรรมเป็นฐานให้เด็กได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ในการร่วมกิจกรรมทั้งขั้นประสบการณ์หรือว่าขั้นกิจกรรมเด็กจะแบบสนุกแล้วก็เพลิดเพลินในกิจกรรมของเรานะคะนอกจากนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับฐานอื่นๆบ้างเผื่อคุณครูจะได้นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้นะคะเช่นนอกจากชื่อฉันตรงนี้ก็จะเป็นฐานเกี่ยวกับเรื่องคำไวยพจน์นะคะนี่ก็จะเป็นคุณครูพรเทพพิมพ์ทอง ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะฐานค่ะคำพ้องมองคิดพิจารณาตรงนี้เราก็วิเคราะห์ได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยในเรื่องคำพ้องในการเขียนคำพ้องเด็กก็มีปัญหานะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมโดยคุณครูทัชพันธ์ก็จะมีรายละเอียดนะคะเดี๋ยวเราก็จะแชร์ PowerPoint ให้คุณครูไปดูรายละเอียดย่อยๆได้ว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะคะหรือจะเป็นฐานว่าเธอคือความสำคัญนะคะตรงนี้ก็คือจับใจความสำคัญจากการอ่านนั่นเองตรงนี้ก็จะมีนิทานสั้นๆแล้วเด็กมาเขียนสรุปนะคะสรุปตรงนี้ก็จะเชื่อมโยงไปในข้อสอบอัตนัยนะคะในการสอบโอเน็ตด้วยเราทำอะไรครั้งเดียวเด็กจะต้องเชื่อมโยงได้ผลหลายๆอย่างนะคะโดยคุณครูจันทนีแซ่ย่างนะคะ อีกฐานหนึ่งนะคะฉันขอยืมตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยืมคำภาษาต่างประเทศเข้ามาคุณครูรัตนิรสสายทองแก้วนะคะ ฐานใช้อย่างไรให้ถูกต้องก็คือเกี่ยวกับการเลือกใช้คำในแต่ละบริบทเพราะว่าที่โรงเรียนเด็กจะเป็นนักเรียนชาวเขาในการเลือกใช้คำในแต่ละบริบทเนี่ยก็จะเป็นเรื่องยากสำหรับนักเรียนนะคะฐานนี้คุณครูอัชราแซ่ว่านะคะฐานต่อไปสุภาษิตสำนวนนะคะก็คือคุณครูสุจิตราคำกุ้งค่ะฐานคำเชื่อมคุณครูสุนิสานะคะแล้วก็ฐานคำจากภาพทราบความหมายคุณครูพัชรกรพันธ์แล้วก็ฐานเขียนเล่าเรื่องปราดเรื่องปัญญาก็คือการเขียนเรื่องจากภาพตรงนี้ก็เชื่อมโยงไปเกี่ยวกับการสอบโอเน็ตเช่นเดียวกันนะคะเขียนเรื่องจากภาพโดยคุณครูวิชัยทิมวงศ์นะคะเดี๋ยวอยากจะบอกว่าเดี๋ยวคุณครูปัทมาภรณ์โม้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าในการจัดกิจกรรมทั้ง6ขั้นตอนเนี่ยอยากให้เห็นสีหน้าเด็กๆนะคะว่าความสุขที่เกิดจากการเรียนรู้เป็นอย่างไรค่ะ
ความหมายโดยในตีความให้แม่นเนาะก็คือเนี่ยรู้จักความหมายโดยตรงโดยในไหม ไม่แน่ใจเดี๋ยววันนี้ก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนแบ่งเป็น4กลุ่มค่ะลูกแล้วนั่งเร็วๆช่วยกันค่ะกระบวนการกลุ่มลูกการทำงานเป็นกลุ่มเราทำยังไง นั่งเป็นวงกลมก็ได้นั่งยังไงก็ได้
ค่ะ
จับคู่
ตรงนี้เห็นไหมคะในการร่วมกิจกรรมของเด็กมีอุปกรณ์คุณครูเป็นผู้อำนวยความสะดวกนะคะ
กระจายใบเยอะๆสิลูกถ้ารวมมันไม่เสร็จสักที เร็วๆช่วยกันเร็ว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 
เราเตรียมอุปกรณ์ต่างๆไว้ให้เด็กเด็กก็จะสนุกนะคะ
เอาออกมาให้หมดสิลูกออกมาให้หมดทุกคนช่วยกัน ไม่ได้ให้เขียนเก็บไม่ได้ให้เขียนค่ะ
แล้วเด็กก็จะได้การเรียนรู้โดยกระบวนการกลุ่มไปในตัวโดยคุณครูคอยชี้แนะว่าบางทีเด็กเนี่ยยังไม่เคยทำงานเป็นกลุ่ม
เอาจับคู่
ในการทำงานเป็นกลุ่มให้รวดเร็วเนี่ยจะต้องทำอย่างไรคุณครูก็คอยชี้แนะนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะเด็กได้ถือประสาทสัมผัสเขาจะไม่เล่นเลยยกนี้สีเขียวความหมายโดยตรงนะคะ นะเราต้องเป็นเจ้าแม่สื่อเจ้าแม่อุปกรณ์นิดนึงซึ่งเราก็สามารถนำไปใช้ในกิจกรรมอื่นๆได้อีกเราต้องค่อยๆ
บวกหนึ่งเลย
cheer up เด็กนะคะให้มีความสุข
ข้อต่อไปเข้าใจไหมถ้าโดยตรงสี
คุณครูก็ต้องเป็นเหมือนนักแสดงเป็นตางๆให้เด็กมีความสุขนะคะเราก็มาดูฐานอื่นๆเห็นไหมเราก็เรียนรู้แบบอกัลยาณมิตรเนี่ยเด็กได้เปลี่ยนอุ้ยได้นั่งอันนี้จากเมื่อกี้หอประชุมเปลี่ยนมาตรงอื่นแล้วเด็กห้องนี้ก็ชอบค่ะครูขาห้องนี้มีแอร์นะคะนี้เด็กบอกนะคะเด็กก็จะมีความสุขก็คือคุยแบบว่าเราเป็นส่วนหนึ่งเรานั่งด้วยกันไม่ต้องในโต๊ะเรียนนะคะตรงนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนคุณครูบ้างในแต่ละ
เขีย่วโดยในสี
อาฐานการเรียนรู้นะคะ อันนี้คืออยากให้เห็นว่าถ้าเราจับมือกันทำงานเป็นทีมเวิร์กเนี่ยมันดีมากเลยนะคะคุณครูคุณครูลองไปใช้ที่โรงเรียนนะคะไม่จำเป็นว่ามันต้องเป็นกลุ่มสาระเดียวเราอาจจะใช้ activity based learning โดยใช้หน่วยการเรียนรู้แล้วบูรณาการในทุกๆกลุ่มสาระแล้วคุณครูสักวันหนึ่งของสัปดาห์เรามาใช้กิจกรรมแบบนี้ร่วมกันนะคะคุณครูก็จะมีความสุขเด็กนะคะก็จะมีความสุขเช่นเดียวกันคุณครูดูนะคะไม่ว่าแต่ละฐานแต่ละภาพเนี่ยใบหน้าของเด็กคือเขาจะยิ้มเขาจะ มีความสุขในการเรียนเนาะถึงบางที่อาจใช้ห้องเรียนแต่เราสามารถจัดรูปแบบเห็นไหมเขาได้นำเสนอถ้าปกติในห้องเรียนใหญ่ฉันไม่เคยมีโอกาสได้พูดแต่พอมาเป็นกลุ่มเล็กๆทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมทุกคนจะต้องมีโอกาสได้พูดนะคะ นะคะเด็กเขาก็จะยิ้มได้มีความสุขนะคะในการทำได้ระบายสีเด็กชอบคุณครูก็เตรียมอุปกรณ์ให้นะคะ นะคะเขาชอบก็จะมีผลงานของตัวเองโดยที่ครูไม่ต้องบังคับ
เธอจะไปกับเขาหรือไปกับฉัน
อันนี้เป็นเรื่องคำเชื่อมง่ายๆมีภาพมีสิ่งที่เขาเขียนถ้าเขาสื่อได้แค่ประโยคหรือสองประโยคครูก็ถือว่าประสบความสำเร็จเราไม่ต้องไปคาดหวังอุ๊ยจะต้องเป็นการสอบสอบสอบนะคะคุณครูเราใช้หลายๆ
ใช่ค่ะ
ครับนักเรียนครับวันนี้ฐานแรกนะครับฐานนี้ก็คือฐาน
รูปแบบอันนี้ก็จะเป็นฐานสุดท้ายนะคะเนี่ย เรามีภาพที่สื่อง่ายๆในชีวิตประจำวันภาพเกี่ยวกับท้องถิ่น
เขียนเรื่อง จากภาพนะครับ เป็นภาพ นะครับคุณครูก็จะมีภาพ
ให้เด็กสกัดคำจากรูปมาใช้หลักง่ายๆ 5W1H
จากต่างๆเนี่ยมาให้นักเรียนดู
แล้วเขียนเรื่องจากภาพเชื่อมโยงไปสู่การเขียนข้อสอบอัตนัยในรายวิชาภาษาไทยนะคะ
นะครับ มันก็จะมีภาพ วิถีชีวิต หรือที่นักเรียนรู้จักเนี่ย นะครับมาเขียนเล่าเรื่อง ประสบการณ์ที่นักเรียน ได้พบนะครับรูปแรกเนี่ยก็จะเป็นรูป นะครับรูปเกี่ยวกับ
ค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการจัดเห็นไหมคะเด็กยิ้มเด็กมีความสุขมากนะคะในตรงนี้ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างกับนอกจากนี้เนี่ยในห้องเรียนปกตินะคะเราก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างว่าทุกอย่างในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยแค่สำนวนมานะคะไม่ใช่เอาเด็กไปหาความหมาย จัดเป็นประเภทเด็กคิดเองนะคะค้นคว้าเองแยกประเภทเองยกตัวอย่างเองอะไรคือสำนวนสุภาษิตคำพังเพยคุณครูไม่ต้องสอนค่ะเด็กทำเองคิดเองหรือแม้แต่บางเรื่องอันนี้ก็ชอบเกี่ยวกับการแสดงบทบาทสมมุตินะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือเด็กโตแค่ให้เขาวันนี้ให้หลักว่าได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะคุณครูก็คอยให้คำชี้แนะกับเด็กนะคะว่าแล้วเราก็สอนอย่างมีความสุขเด็กนะคะก็ เรียนอย่างมีความสุขเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะวันนี้เนี่ยเราก็เสนอมาในแนวทางที่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Activity Based Learning โดยการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มร่วมแรงร่วมใจจับมือไว้แล้วไปด้วยกันสวัสดีค่ะ